ครับมาเปลี่ยนทุ่น ใน เรื่องโรงเรียนกันครับ มันไหม้ครับ มันไหม้ แล้วก็มีสาย ทองแดง มีขาดด้วยครับ หลายจุด เนี่ยเนี่ยครับมันไหม้ ก็เลยรื้อ สั่งมาเปลี่ยนใหม่ครับ ผมสั่งมาเปลี่ยนใหม่ นี่ครับของใหม่ ต้องตรงรุ่นนะครับไม่งั้นมันจะไม่ได้มันจะ เอา ลูกปืนมันจะไม่ได้กันครับ ต้องถอดลูกปืน เก่าเอามาใส่ ทั้งสองตัวมาใส่ครับ คือต้องต้องต้องถอด มือน็อตออกก่อนครับมันจะออกมาแบบนี้ แล้วก็ถอดฝา ไอ้ถ่านสองข้างออกด้วยนะครับ ต้องถอดถอดออกก่อน ก็จะมี ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ มันจะมีสปริง ห้ามเอาออกนะครับ เราก็จะมาทำการถอดลูกปืนมาใส่นี้นะครับผม โอเค หลังจากที่เปลี่ยนลูกปืนมาใส่แล้วนะครับ ของเก่า ที่ไม่ฮะ ที่ไม่ ในของใหม่ นี่เปลี่ยนลูกปืนมาใส่แล้วนะครับแล้วก็ทำการประกอบครับ ส่วนวิธีการถอดลูกปืนออกนะก็แล้วแต่เทคนิคครับง่ายๆครับ ถอดไม่ยากครับ แล้วก็ไปทดสอบกันครับ ของเก่าเปลี่ยนออก ทิ้ง โอเคเสร็จแล้วนะครับ จะทำการทดสอบ ถ้ามันมีแสงไฟออกเยอะตรงตรงฐานนะฮะ กระทุ่นนะ แสดงว่า ฐานมัน เข้าไม่สนิท มันอาจจะติดที่สปริง มีสปริงอยู่มันดันเข้าไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีแสงไฟประกายออกเยอะๆนะ นะครับแล้วก็ ถ้ามันไม่ติดก็เป็นที่ฐานที่ฐานนี่ครับแค่หมุนปรับ ให้ให้มันเข้าไปให้สุดอะ ให้ฐานให้เข้าเข้าไปสุดให้งานสัมผัสมันติดกัน ติดกันอย่างแนบนะครับ มันจะได้ไม่มีไฟประกายไฟออก เครื่องก็จะทำงานปกติ smooth ดีครับ นี่คือโอเคนะ อันนี้คือโอเคนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยส่งงานครับผม